สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดนะครับ นี่ครับ
โคตรสองที่
หลังจากขุดตอออกเสร็จนะครับ นี่ครับ มาคลีนนิ่งไอ้ บ้าน กาฬสินธุ์ไอ้ มะ นนทศิลป์ครับนี่ครับ หรือตอออกครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาอยู่ก็เลย ถ่ายทำครับเลยมาเก็บภาพให้ดูนะครับ นี่ครับ บ้านฝรั่งครับ เก็บงานครับ นี่ครับ บ้านนนทศิลป์ครับ ทำ หรือกำแพง ทำกำแพงครับ คลีนิ่ง เอาตอออกครับนี่ครับ นี่ครับเอาตอออก ทำความสะอาดข้างบ้านครับ ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ช่องมือจกสายโหด อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ นี่ครับ บ้านฝรั่งครับ จะทำกำแพงครับ โดยให้มือจกสายโหดได้มาคลีนิ่งข้าง บ้านครับ นี่ครับ ผลงานออกมา ได้สวยครับ คลีนิ่งข้างบ้านครับนี่ครับ ออกเป็นตอเลยครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชม ช่องมือจกสายโหดนะครับ นี่ครับตออย่างใหญ่เลยครับเอาออก นี่ครับ ทำกำแพงครับ จกส้วมครับ ส้วมก็รับจกนะครับ หลังจากลงนาไม่ได้ครับทีมงานเราก็เลย รับคลีนิ่ง เดี๋ยว ถ้าใครสนใจก็เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สองครับรับคลีนิ่งข้างบ้านครับ เพราะว่าลงนาไม่ได้แล้วครับช่วงนี้ปรับนาไม่ได้ครับก็เลย เราก็เลย มาเรียต่อครับ นี่ครับ มาบ่ายสองครับ ย้ายมาบ่ายสอง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ไม่ได้อยู่เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง <laughs> ถ่ายซ่องกัน ครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่พลาดมือจกสายโหดนะครับ ขอบคุณมากครับ